อ่าก็ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ มี quest กิจกรรมตอบคำถามนะฮะ แล้วก็แจกของเลยนะครับผมก็ เราเข้ามาที่เกมหน้าแรกแล้วเราก็มากดตรง Hotspot แล้วทีนี้มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับดิสนีย์นะครับผมแล้วก็จะเป็นแบบสอบถาม ถ้าเกิดเราร่วมตอบคำถามเสร็จแล้วมันก็จะแจกของรางวัลให้เลยนะครับ แล้วเรามาดูว่าเราตอบคำถามอะไร เลือกเพศของคุณชาย แล้วก็ อายุของคุณ อันนี้ผมอายุอยู่ประมาณเกือบสี่สิบแล้วนะครับผม แล้วก็ คุณเคยเล่นเกม อาร์ โอ หรือไม่ สมัยก่อนไม่เคย หรือว่าตอนนี้เคยดีวะ <laughs> สมัยก่อนก็คือไม่เคยมาเล่นเกมนี้ครั้งแรกนะครับผม แล้วก็ต่อมา คุณเล่น Eternal Love นานแค่ไหน อันนี้ผมน่าจะเกินสองปีแล้วนะครับผม อันสุดท้าย แล้วก็คุณให้คะแนนโดยรวมกับเวอร์ชั่น Dream Island อย่างไร พอใจมาก จริงๆผมแบบเฉยๆมากเลยนะครับ แต่ว่าผมก็จะตอบว่าพอใจมาก โปรดให้คะแนนวิจิตรศิลป์ของเวอร์ชันใหม่ สไตล์ฉาก อืม ก็ไม่รู้จะยังไงก็ตอบพอใจมากแล้วกัน เพื่อคะแนนจะได้มีดีๆ โปรดให้คะแนนวิจิตรศิลป์ฉากใหม่ของประดับหัวแฟชั่น เฉยๆจริงๆผมเฉยๆมากเลยนะ โอเค เราจะตอบพอใจมาก โปรดให้คะแนนการปรับปรุงเกมเวอร์ชั่นจากปัญหาแก้ปัญหา ก็ปานกลางอันนี้ เพราะว่าเกมบางทีมันก็ lag อะบางที quest ที่เราทำไปมันก็แปลกๆ บางทีกดได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ ตอนที่ผม test ก่อนทำ stream ได้ แต่พอมาทำ stream กลับกดไม่ได้ก็เลยเออเออบางทีก็เป็นนะ โปรดให้คะแนน การปรับปรุงเวอร์ชั่นใหม่ในการแก้ปัญหาล่าช้า อืม มันก็ค่อนข้างจะ late นะ ผมก็เอาค่อนข้างพอใจนะครับผม โปรดให้คะแนนเวอร์ชันใหม่ อะไรมันอ่านนะ location ปะ section location list sec อะไรสักอย่างเนี่ยแหละมั้ง ก็โอเค แล้วก็มันเหมือนกับว่าเปิดเมืองใหม่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็ขออภัยนะ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง โปรดให้คะแนนเวอร์ชั่น อ่า สมกับตัวอักษรหน้า อันนี้ก็เราก็ตอบพอใจไปก่อน เอาแบบประมาณหนึ่งนะก่อนนะครับผม โปรดให้คะแนน gunner อันนี้มันเป็นอาชีพใหม่ปะ แล้วก็ให้คะแนน gunner ศักยภาพ พี วี พี อันนี้ดี ดีมาก แล้วก็แจกของดี โปรดให้คะแนนมือปืนศักยภาพ วี พี กูยังไม่เคยเล่นเลย แต่กู ยังไม่เคยเล่นเลย แต่บอกว่าปานกลางไว้ก่อน สนใจไหม สน อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นประเภทปืนหรือเปล่า ที่มันตอบแบบสอบถามว่า เราก็เลยบอกว่ายังไม่เคยเล่นดีกว่า อ่า แล้วทีนี้มันก็จะเป็นตัวละคร ดันเจียนของอันใหม่ แล้วก็อันไหนที่เราเคยลงแล้วก็ลงไป แล้วก็พอใจ ถ้าไม่คิดอะไรมากเราก็ตอบพอใจไปหมดเลยก็ได้ ร่วมมือหลายคน อันนี้หมายถึงอะไร กลไกบอสรางวัลระดับความยากผ่านออกฉาก ยังไม่เคยเล่น อืม ระดับความยากการผ่าน อันนี้มันจะผ่านยากมาก คุณไม่ชอบตัวอะไร อ๋อ ในเมืองอิตแลนด์เหรอ ตัวบอสหรือเปล่า มันเหมือนถาม ถามกันอะ อ่า อันนี้ผมเหมือนจะยังไม่เคยเล่นนะ อ่ะ ไปผ่านไปเลยดีกว่า โปรดให้คะแนนอุปกรณ์ ของตัวเหรอ ประสิทธิภาพโดยรวม อ่ะ ค่อนข้างพอใจแล้วกัน มั่วๆไปก่อนแล้วกัน ให้คะแนนความพึงพอใจ ปานกลางแล้วกันครับ แล้วก็หมู่เกาะทะเลหมอก โอเค กราฟิกมันสวยอยู่ แล้วก็ค่อนข้างพอใจ ระบบการเล่น map เพื่อให้ความสำคัญมากขึ้น อ่า น่าจะเป็น map ของอิตแลนด์ ก็เวลาผ่านด่าน ความสมบูรณ์ของระบบ ลุยเดียว โอเค ผมส่วนใหญ่ผมจะเล่นลุยเดียวมากกว่านะครับ ยกเว้นลงกิลอะไรพวกนี้ก็จะลงกิลโปรดให้คะแนนของระยะการต่อสู้ ก็โอ้โห ตอนนี้มันระยะการต่อสู้แบบมันเพิ่มสูงมาก มากจนเกินไปอ่ะ ทำให้ผมต้องปล่อยฟาร์มเยอะขึ้นนะครับ คือมันเอาตัวละ character ของสามตัวน่ะมารวมกันนะครับ แล้วสมมติว่าปกติเราจะได้ร้อยห้าสิบใช่ป่ะ ตอนนี้คือมันเอาตัวเด็กสามอีกสองตัวน่ะมารวมกัน เท่ากับวันหนึ่งอ่ะประมาณสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ก็ถือว่าเยอะ แล้วก็จะฟาร์มตัวเดียวก็ได้ อันนี้ก็โอเค แต่ทำให้ตัวเด็กไม่มีเวลขึ้น เพราะว่าเรามาเล่นตัวหลักเป็นหลักนะครับ แล้วก็ภารกิจคอมโมโด อันนี้ก็ค่อนข้างพอใจ เพราะว่าคอมโมโดมันยากต้องลงเป็นทีม ทีมเท่านั้นถึงจะได้ อ่าพวกภารกิจก็ก็ค่อนข้างดีจบเร็ว คุณพอใจกับระบบมิวอ่าเหมือนกราฟิกอ่ะอ่ากราฟิกอันใหม่ก็คือสวยเรียบง่ายสบายตา แล้วก็ได้เจอเพื่อนนาย อันนี้เราก็ประสบการณ์ของเอา Facebook เหรอ กับ Discord อะไรพวกนี้มั้ง แล้วก็จะได้เจอเพื่อนมากมาย ก็คือตั้งแต่ผมเล่นมาผมก็ได้เจอเพื่อนในกิลด์แล้วก็จัดไป มีคำถามอะไรไหม แล้วก็บอกว่ายังไงดีอะดีครับ เอาของฟรีมาแจกเยอะๆ เยอะๆ แจก อ่ะ เยอะๆ และกาชาก็คือสุ่ม สุ่มให้ได้ของดีๆ อ่า เต็มว่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คือดีครับ แล้วก็เราก็บอกว่าเอาของฟรีมาแจกเยอะๆนะครับ กิจกรรมเราคงผมคงไม่ทำหรอก ขี้เกียจ อ่า แล้วเราก็กดส่งไปเลย ปั๊บ ทีนี้ของก็มาแล้วครับ ตกมาที่เราแล้ว โอเค ค่อนข้างเยอะอยู่ นี่เลยนะครับผม เป็นบัตรสุ่มแมว อันนี้ก็เปิดได้อยู่ โอเค ได้อยู่นะครับผม ทีนี้เราจะสามารถสุ่มตู้กาชาได้สองตู้นะครับ เอ้ย สองครั้ง ก็บัตรสามสิบใบ แต่ว่าการสุ่มเนี่ย มัน มันมีความเลวร้ายอยู่อย่างหนึ่งคือ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราสุ่มไม่ ไม่ออกชุดแฟชั่นพวกนี้นะ มันจะมานี่เลยตกเหรียญ รู้สึกว่าผมจะได้บ่อยมากไอ้เหรียญแมวพวกเนี้ย แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเอาไปใช้ทำอะไร เพราะว่าไม่มีให้หยอดตู้หรือแลกอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ โอเค แล้วเราก็กดได้สองครั้ง ดูว่าเราจะได้ชุดหรือเปล่า อ่ะ ได้หมวกว่ะ หมวกที่ยังไม่มี อ่ะ ใส่กระเป๋า คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ไปแล้วใช่ปะ มันก็จะมาขึ้นอยู่ในรายการพวกนี้ว่าเราได้แล้ว เห็นไหม ที่เหลือก็คือยังไม่ได้ นี่ไง ขึ้นมาละว่าเราได้ ได้รับไปแล้ว เดี๋ยวมันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ที่เรารู้มันมีชุดหลายชุดที่ผมยังไม่ได้เลย ผมก็จะสุ่มจนกว่ามันจะได้ ชุด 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 อือหือ ไม่ได้ชุดฟรีสักที ก็ดูซิว่าตอนนี้เราได้ของมาอีกหนึ่งชิ้น ถ้าสุ่มอันเนี้ยบอกเลยมันจะไม่มีซ้ำนะครับผม ก็ของที่เป็น Def เอ็ม เอ ดี เค สิบห้า แล้วก็ Dex สี่ แล้วก็เป็นหมวกกึ่งมนุษย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ status ทั้งหมดวงหนึ่ง โอ้ ผมมีดีกว่านั้นอีก จะบอกให้ <laughs> อันนี้ก็น่าสน อันเนี้ยถ้าผมเล่นสายกาตาผมต้องการอันนี้มากเลยอะต้องการคิ critical ห้า บวกห้า status ทั้งหมดสอง แล้วก็ critical แปด สำหรับคนที่เล่นแอดนะครับผม นี่เราก็เก็บใส่กระเป๋าไป อืม เก็บไปเก็บไป คือตอนเนี้ย คือถ้าเราเล่นสายกาตาเราก็ต้องมีของคิทุกอย่างนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นไอเทม god จะว่าไปหัวผมก็ตอนนี้ผมใช้เป็น damage skill แต่ถ้าเกิดเราเล่นสายคีอ่ะ ตัวนี้ไม่มีผลเลยนะ ไม่มีผลอะไรเลย เพราะว่ามันเน้น skill อย่างเดียว แล้วเล่นสายกาตาน่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ ผมจะไม่ค่อยได้ใช้ ใช้พวก skill เพราะว่ามันเน้นคี ก็คือถ้าเกิดเราใช้ skill ก็ต้องให้ skill มันติด cri ด้วยนะก็ถึงจะแรงอะ่ะ ถึงจะแรงมากๆเลยครับผมทำให้การอัพ skill ผมยากขึ้นด้วยนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับสำหรับสายกาตาเดี๋ยวก็ของ god ก็เดี๋ยวขอค่อยคืนคืนของกิลไปนะครับผม ถ้าใครอยากรู้ว่าของ god เออ อันนี้ก็เปิดให้ดูเลยมันเป็นแค่อัพเลเวลหนึ่งนะ อาวุธ god มันก็มีอยู่แค่นี้ครับ เพิ่ม เอ ที เค ประมาณ พันสองร้อย แล้วก็เพิ่ม crit เท่าตัว strength ยี่สิบ luck ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ status ทั้งหมดบวก แปด cri บวก สามสิบห้า แล้ว crit damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะนะ ถ้าเป็นกึ่งมนุษย์ก็เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดอีก พันหกร้อย เอ้ย หมื่นหกพัน แต่ว่า option นี้ทำอะไรไม่ได้ ยกเว้นเราจะไป craft เป็นเลเวลสองสามแต่ว่าคนในกิลคงยังไม่ craft เป็นเลเวลต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันน่าจะตันอยู่แค่นี้แหละ ส่วนใครที่อยากดูของในตัวผมก็มีอยู่เท่านี้ ผมตีบวกไม่เยอะนะ เพราะว่าเงินผมไม่ถึง ไม่ถึงจริง ๆ ที่จะตีบวกสิบห้า แต่มีวิธีการตีบวกสิบห้าต้องใช้เงินเยอะมาก นี่ผมเพิ่งหมดเงินไปประมาณร้อยกว่า M กับการทำกาต้าตัวนี้นะครับผม เพราะว่าผมเล่นสายมีดแล้ว แล้วทีนี้ผมได้ไอเทม god มาใช้ เพราะว่ามันใช้กับมีดไม่ได้ครับ มันต้องใช้กับกาต้า ผมก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเองมาเป็นสาย critical ทั้งหมดนะครับผม ก็ของทุกอย่างก็ต้องเน้น cri หมดเลย ยกเว้นเครื่องประดับ เครื่องประดับยังไม่ได้ ยังไม่ได้ที่เป็น cri ก็คือสามารถใช้ สอง ตัวนี้ได้ ถามว่าใช้ตัวอื่นได้ไหมได้ ก็คือใช้อะไรก็ได้ที่มันรีด เอ ที เค เยอะ แล้วก็มาบวกเปอร์เซ็นต์ cri ถ้าเรามี เอ ที เค น้อยบวก cri เยอะไปก็เท่านั้นนะ เพราะว่ามันคูณกันก็ไม่ถึงนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะโฮ้ย